ไหนวะ สวัสดีครับก็ จากที่เอ่อได้ สัญญาว่าจะเอาคลิป นะครับ วิ่งจริงบนถนนนะครับลูกเดิมนะครับ อันนี้ลูกเดิมท่อเดิมนะครับ ลูกในไซส์ช่วงชักเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดอะท่อก็เดิม ลูกในไซส์นะครับก็ เอ่อเดี๋ยวจะ test จี พี เอส ให้ดูนะครับว่า จี พี เอส มันวิ่งอยู่เท่าไหร่นะครับอันนี้เป็น LS ลูกในไซส์แล้วก็ อ่าช่วงชักก็เดิมด้วยทุกอย่างเดิมหมดเลยกล่องก็เดิมหมดอ่าเดี๋ยวเรามาดู จี พี เอส กันกันนะครับ